ที่ดินสปก.ขายได้หรือไม่ ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง แล้วสามารถทำอะไรในที่สปก.ได้บ้าง สิทธิสปก.หมดไปเมื่อไหร่ วันนี้มีความรู้เกี่ยวกับสปก.จากสำนักงานกิจการยุติธรรม มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นสาระน่ารู้กันครับ การปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.คือที่ดินเพื่อเกษตรกรรมที่ทางรัฐทำการจัดสรรให้แก่เกษตรกรผู้ไม่มีที่ทำกินเป็นของตนเอง หรือมีที่ทำกินเพียงเล็กน้อย ไม่เพียงพอกับการครองชีพ รวมถึงที่รัฐจัดสรรให้แก่สถาบันการเกษตรครับ แล้วใครมีสิทธิ์ได้ที่ดินสปก.บ้าง มีดังนี้ครับ 1. เกษตรกรและสถาบันเกษตรกร 2. ผู้ประกอบกิจการที่เกี่ยวข้องกับสปก. 3. ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการของทางราชการที่สูญเสียที่ดิน และ 4. ผู้ที่ถูกอพยพจากพื้นที่สงวนของรัฐครับ เมื่อมีที่ดินสปก.แล้วสามารถทำอะไรได้บ้าง 1. จะต้องใช้ประโยชน์ด้านการเกษตรเท่านั้นครับ และที่ดินสปก.นี้ห้ามขายให้ผู้อื่น แต่เป็นมรดกตกทอดให้แก่ทายาทได้ครับ 2. ผู้ครอบครองต้องเป็นเกษตรกรครับ 3. สร้างได้เฉพาะยุ้งฉางและที่อยู่อาศัยในพื้นที่สปก.ได้เท่านั้นครับ 4. ต้องดูแลรักษาหมุดหลักเขตไม่ให้ชำรุดเสียหาย 5. ไม่ขุดบ่อน้ำเกิน5% ของพื้นที่ทั้งหมดครับ 6. ไม่สร้างความเสียหายต่อการทำประโยชน์ในที่ดินของเกษตรกรคนอื่นๆด้วยครับ 7. ปฏิบัติตามมติคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร และปฏิบัติตามข้อสัญญากู้ยืมที่ทำกับทางสปก.ครับ ถ้าอยากจะขอรับการจัดสรรที่ดินสปก.ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง มีดังนี้ครับ 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นที่ใช้แทนได้ 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. กรณีนิติบุคคลให้ยื่นหนังสือรับรองการเป็นนิติบุคคลครับ และ 4. แผนและโครงการประกอบคำขอรับอนุญาตครับ สิทธิ์ในที่ดินสปก.จะหมดไปเมื่อไหร่ มีดังนี้ครับ 1. ตายหรือสละสิทธิ์ครับ 2. โอนสิทธิ์การเข้าทำประโยชน์การเช่าให้ผู้อื่นครับ 3. ขาดคุณสมบัติที่กฎหมายกำหนดไว้ และ 4. ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการเข้าทำประโยชน์ครับ ขอขอบคุณข้อมูลสาระน่ารู้จากสำนักงานกิจการยุติธรรมที่นำมาเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินสปก.ให้เป็นสาระน่ารู้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระน่ารู้ข่าวสารความคืบหน้าอัปเดตที่เป็นประโยชน์ที่ทางช่องนี้ได้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ